สาบานนะว่าไม่ได้แกล้ง สาบานนะ
โอ้โหเมื่อกี้สาวนี้อยู่ ตัวเนี้ย เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยทาเป็นหลุดเป็นหลุดเว้ย
ไม่แน่นะพี่เก่ง
ทำอย่างนั้นเลย
พักอย่างนั้นเลยกินไปกินมา
ชอบกระทุงนะพี่ ออกมาแรงมา อยู่ดัน ดันดัน
ทำไมไม่
อีกดัน
เฟิร์น
ทำไมแกไม่ใช้อันสั้นล่ะทาข้างล่าง ดูไปทำขอบหน้าต่างทำขอบหน้าต่างเขาเลอะเนี่ย
รันพี่
เบอร์นางสั้นมีอยู่ข้างใน
เราสั้นดิ
ไม่อะเฟิร์น
เฟิร์นอ่ะ
ปิดประตูก่อนไหม
พี่ปิดประตู
กับตรงที่เฟิร์นได้ไหมคะ ได้ไม่เป็นไรเขา กีก็เข้ากล้องแล้วทางพี่เฟิร์น เขินเขิน
มา
เอาเราทานี้ได้ค่ะ
เด็กอาสาเด็กอาสา
แล้วบ้านเขานี่มาแต่นะวัฒนานะเตรียมอุดมนะสามคน
พี่ก็โรงเรียนฝรั่งเหมือนกัน
อะไรอ่ะ
Jen He Memorial of Thailand
อีกรอบได้ปะ อีกรอบเหมือนกัน
Jen He Thailand Memorial
ชัด
เยนเฮวัตถุเยนเฮ
ไม่เหมือนกันสอง
Memorial of Thailand
ๆเย็นเฮ
Memorial of Thailand
เย็นเฮ อะไรอ่ะพี่ตุ้ย
โรงเรียนคริสต์
เย็นเฮเหรอ ที่ไหนอ่ะ
แต่มันไม่มี of Thailand
เติมเอง
ไหม คืออันนี้ไม่ใช่สี จุ่มๆเลย
เฟิร์นก็ได้ ครับ ตัดต่อเอ้ยเจ็บ คิวล่าให้น้องทาน เดี๋ยวน้องไม่มาไม่มีอะไรทำ
เฟิร์น โน่